จวดครับจวด
ก้อยปลาครับพี่น้อง มื้อนี้
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเรา
เอออยู่ไฮ่อยู่นา <laughs> เชฟ เชฟมาจาก
สีเขียว
สีเกียรติครับ
โอ้สูเจ็บปวดโอ้ยโอ้ย
ทีมงาน อิหยังอะ สายบุญครับตกปู
ตกป่าเชิงอนุรักษ์บอก
ตกปลาเชิงอนุรักษ์ครับ
สูปวดปล่อย
ส่วนหลายสิเป็นการอนุรักษ์ซะส่วนใหญ่ครับ <laughs> มื้อนี้พร้อมทีมงานครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอติดตาม ต่อไปนะครับ ขันมดแดงแล้ว
บุดแดงมาหน่อยใส่มะนาวเพิ่มอีกหน่อยครับ
มดแดงหน่อย มดแดงหน่อยครับห้างหน่อยครับ ไปขึ้นปีน <laughs> ออก ขึ้นปีนตก ตกลงมาเหลือหน่อยครับหมดหนีเบิดครับ ต้องใส่บักนาวเพิ่มนิดนึง อืม สูตรสีเกตนะครับตากินครับ <laughs> เดี๋ยวเราเบิ่งหน้าตานี่ออกมาเป็นยังไง
ไอ้เครื่องปรุงเนี่ยบัด
ครับ อันนี้ เครื่องปรุงเนาะ หอมนะครับสูตรสีสะเกตใส่ตะไคร่นั่นเลยครับ ก้อยก้อยแต่ว่าใส่ตะไคร่นะครับ
โอ้ยของแท้
ของแท้ว่าซั่นครับ ของแท้
มีหยังใส่หมด
ถ่าย ถ่ายหน้าเชฟน้ำแนวของแท้วะดินี่ของแท้ขาดมาได้ดิแนวผงนัว
เออ
ของแท้ครับผงนัวครับ
เออคู่แข่งเชฟแบ่งนะครับเชฟบ้อมครับ เอา ต่อไปสิเริ่มปรุงแล้วนะครับนี่นี่ เอาใส่ยังก่อนมาดิ
เอา ใส่ยังก่อน
พริกครับ
อืมพริกครับ โอ้
เสียบดา
แสบดากไปถาเลย นัวใส่
เสียบหลายอยากเสียบหลายใส่หลายครับเสียบน้อยใส่น้อย
อันนี้แสบหลายแล้วนี่หลายแล้วนี่หลายครับ
ได้แล้วครับ เกินแล้ว
เออ
เอาเอาคือบ่มีซ้อน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่เรียกถุงถุงถุง
กะเอากะเอาครับ โอเคเกลือกันหลายเติบแล้วเนี่ยเขาว่า
ได้ได้อยู่ครับได้
ได้ยุ่มบ่
ได้
ครับ
มือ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 
ใกล้ออก
ได้ออก มันกี่เสียบ
เอาครับ อันนี้ก็ โควิดนะครับป้องกันโควิดนำ
ใส่ถุงบ่
ใส่ถุงครับใส่ถุง บ่เป็นเอดน้ำนี่ครับใส่ถุง เอาละ
ย่ำใส่หยังบอกเขาในแม่ใส่หยังเนี่ยนะ
อืม
ออกขั้วยังไง
อ๋อ คนบรรยายมีอยู่เนาะ
โอ้สีสันนี่
บักนาวจังหน่อยครับบักนาว
นาวจักหน่อย มดแดงก็ฮอดได้ไปตัดต้นไม้เอาแล้วครับบ่แม่นทำลายป่านะครับตัดง่าเดียว บ่ได้ทำลายป่าขนาดนั้นครับ เชียบครับส่ง
เครื่องปรุงเครื่องปรุงเครื่องปรุง
ส่งกึ่งขังแหนกหน่อย นะครับ
ยิ้มแย่เลยนะเชฟเลยเฮ้ยเลยดิ
เรียงครับ
มาเดินกัน
ยังเจ็บใจว่าเศร้าอยู่ครับเจ็บใจมดแดงกัดครับ
เกียร์เสียน
เออ ต่อไปสุดท้ายนะครับข้าวคั่วนะครับ
ขัวเองก็มือ
คั่วเองกับมือมือแม่ค้า
บ้าจัดการมือเช้า
บ่ โอ้คั่วเองเลยนะครับนี่ครับ มื้อนี้ เอาออกมากินข้าวปลา
ใส่ไรกับเสียบไรครับท่าน
อืม
หอมหินๆเลยว่ะ
ข้อดีของการคั่วเองตำเองก็คือ ความหอมนะครับที่ได้ความหอมนะครับข้าวคั่วครับ เอาละครับ มา สูตรนี้มีมาโดนมาได้แล้วสูตรนี้นี่
โอ้ตายบ่ตายตัวครับ
บ่ตายตัวบ่
แม่นเฮ็ดไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยเนาะพริกแพงบ่แล้วแต่พื้นที่มีหยังใส่ แล้วแต่วัตถุดิบมา
หายัง หายังใส่ได้ใส่ครับ
ซิมสิบบาทเนี่ย
จากบาทเลย อืม
ขาดหยัง
โอเคครับ
โอเค
โอเคเลย
โอเคก็อย่าให้มันโอเคเด้อ
<laughs> ตกลงจะไม่ได้กิน ใส่หยังก่อน
อ๋อ
ผักหอมครับ
ใส่เลย
ใส่ต้นหอมครับใส่เลย
ใส่เลย ใส่เลย
ใส่ลงไป
ตะไคร้ ใบมะกรูดผักชีฝรั่ง
เอาสิ
หอมเปรย์บ้านเฮานะครับ
นี่ผักชีใบเลื่อยครับ
นี่หอมเก๋อยู่
อืม จัดไป
ตัวนี้หอมเหาะ
อิหยังก่อน
สาระเนครับ
สลัดนี่
สาระเน
สลัดนี่
เสือกนิดนึงเสือกนิดนึงสลัดเนี่ย
เอิ้น
นี่คือสาระเน
เออ อัน หอมเสียกว่ะ
แม่นครับ
อันนี้คือหอมเสียกนะครับ เอา จัดไป
เอาเข้าไป
อืม
แบบลูกทุ่งครับบ่บ่มีแนวข้นครับ
มากินข้าวปลากับธรรมดาเนาะ ออกรอบ ได้แล้วอันมา
โอเคครับ
โอเคเอาให้วิสารซิมลองมึงดู
อืมบาทนี่
เอานี่
ให้ เชฟซิมบ่อย่างนี้
การันตีความอร่อยด้วย เป็นยังไง
จวดครับจวด
เอาครับพี่น้องวันนี้
มามามาครับ
สีพากันกินละบรรเลงละ ขอ จบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ ขอจวดกัน